เลย ถ้าอยากไปเที่ยวนะครับ
อ้อมเข้าช่องสงามไงฝั่งนู้น
ช่องสงามไปเที่ยวได้
ฝั่งนู้นแล้วก็
ถ้ามาตรงนี้ก็มา แล้วมีปราสาทด้านหนึ่งข้างล่าง
ทำพาสปอร์ตทำอะไร ขอเข้าอ้อม
ลงไปประมาณ
อ้อมมานี่200 กว่าโล
ไม่ถึง 10 กิโลคุณก็เห็นปราสาทโดนตวนข้างล่าง คุณเลี้ยวขวาเข้าไป5กิโล
ค่ะ
จากถนนเข้าไป คุณเห็นปราสาทโดนตวน
โดนตวน
ปราสาทโดนตวนก็คือชื่อยายตวนเป็นเจ้าของปราสาท
อ่า
แต่ก่อนนี้มีหญิงสาวสวยคนหนึ่งชื่อว่าเนียงเดาะทม เนียงก็คือนาง
นาง
เดาะก็คือนมทมก็คือใหญ่ในภาษากัมพูชา
เนียงดะทม
มัน
นางนม
นางนม
มีชื่อเสียง
นาง
ใหญ่
ไปหากษัตริย์
นมใหญ่
มีชื่อเสียงไปหากษัตริย์ขอมนะกษัตริย์ขอมก็มาดูว่ามีหญิงสาวสวยจริงไหมอยู่ข้างสันทสมนี้
อุ๊ยลูก
พอมาถึงก็มีหญิงสาวจริงๆ แต่เนียงดอกทมมีคนรักชื่อว่าตะเลง กษัตริย์ขอมก็เลยอยากได้ไปเป็นเมียก็เลยฆ่าตะเลงเสียชีวิต
อ๋อ อืม
แย่งเอา
ค่ะ
เนียงดอกทมก็เลยบอกว่าถ้าจะเอาฉันไปเป็นภรรยาจริงๆก็ให้สร้างปราสาทให้คนรักของฉันสร้างปราสาทเสร็จนะครับเนียงดอกทมก็ไปเป็น
อืม
ภรรยาของกษัตริย์ขอม หลังจากนั้นเนียงดอกทมก็ขอตัวมาดูปราสาทก็เลยทำอัฐวิบากกรรมก็เลยฆ่าตัวตายตาม ก็เลยเป็นปราสาทโดนตวนจนถึงปัจจุบันแต่ไม่เกี่ยวกับปราสาทพระวิหาร
โดนตวน
ปราสาทโดนตวนสร้างจาก อิฐและก็ศิลาแลงนะครับ
ดู
งามไหมงามมากไหม
ไกลมากเลยรับหูรับตาเลยนู่
ก็สวย อยู่ครับแต่ว่าปราสาทพระวิหารนี้เป็นปราสาทเดียวที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ
น
เนื่องจากสร้างตามลักษณะภูมิประเทศมีความสูงทั้งหมด
ได้
649 เมตร ตรงที่คุณยืนอยู่นี้ก็คือผามอยแดงนะครับ ผามอยแดงนี้มีความสูงทั้งหมด 550 เมตรนะครับ ผามอยแดงทั้งหมด แต่ตัวปราสาทวิหารสร้างจากหินทราย
ฮะ
มีความยาวทั้งหมด 800 เมตร มีคูโประทั้งหมด 4 ชั้น สร้างประมาณ
อ๋อเพื่อน
30 ปีโดยไม่ต่อเนื่อง สร้างในสมัยพระชัยวานที่ 7 สิ้นสุดพระสุริยวรมันที่
เพื่อน
2 ตั้งแต่700-800 ปีที่แล้วนะครับ
หมายถึงเบียร์
แล้วก็ปราสาทพระวิหารสร้างตามลักษณะภูมิประเทศไม่ได้สร้างตามความเชื่อ
<laughs>
อืม
หินตรงนี้ก็คือหินทรายที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือหินทราย หินทรายแต่ก่อนเป็นทะเล ใช้ระยะเวลา 250 ล้านปีถึง 300 ล้านปีเป็นหินทราย
โอเคแค่นี้แหละ
แล้วก็เป็นหินทราย หินทรายจะมีลักษณะพิเศษนี่ครับคือหินทราย
ไป
หินทรายก็คือมีลักษณะพิเศษก็คือแข็งข้างนอกนุ่มข้างใน
จ้า
ตัดลงไป หินทรายจะเอาไปจากฝั่งไทยทั้งหมดไปสร้างโคปุระก็คือสระตราวอยู่ข้างล่าง ถ้าคุณขึ้นไปตรงปราสาทตรงนั้นคุณจะมองเห็นหญ้าบริเวณ 50 ไร่ตรงนั้นคือสระตราวนะครับทำตัวปราสาท
อืม
อืม
ถ้าคุณมาเที่ยวคุณก็ขับรถเข้าไปได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะความรู้
<chuckles>